ตรังก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะสำหรับกิจกรรม Andaman International Trail Running 2024 at Trang นะคะภายใต้โครงการ Andaman International Trail Running 2024 ไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณวังผาเมฆตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะนายทรงกลดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Andaman International Trail Running 2024 at Trang ภายใต้โครงการ Andaman International Trail Running 2024 โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการขับเคลื่อนนโยบายตรัง Sport City ผ่านกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่มีมาตรฐานในระดับสากล เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของกลุ่มจังหวัดอันดามันสู่สายตาสาธารณชนทั้งนักท่องเที่ยวนะคะทั้งในและนอกประเทศ เพื่อส่งเสริมการหมุนเวียนด้านการเงิน และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและสร้างรายได้ สู่ประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดอันดามันค่ะ
ค่ะ โดยมีนักกีฬาสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 510 ท่านนะคะ ประกอบด้วยระยะทาง 5 กิโลเมตร 160 ท่าน ระยะทาง 10 กิโลเมตร 170 ท่าน และระยะทาง 21 กิโลเมตรจำนวน 180 ท่านค่ะ จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ ได้มารู้จักและสัมผัสความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยววังผาเมฆ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่มากขึ้นตามลำดับค่ะ
เรียกว่ามีกิจกรรมนะคะของจังหวัดที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองรอง แต่ตอนนี้กลายเป็นเมืองที่ต้องมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาให้คุณผู้ชมได้ติด
ค่ะ